ไปดูที่สุราษฎร์ธานีปัญหาเรื่องของน้ำครับคุณผู้ชมครับน้ำแทนที่จะดูเหมือนเย็นๆสบายๆไม่โอ้โหเดือดเลยฮะเพราะเนื่องจากว่าชาวบ้านเขาร้องสื่อนะครับบอกว่าถูกผู้ใหญ่พร้อมกับพวก5คนครับผู้ใหญ่บ้านมาถึงบ้าน
อืม ครับ
มาทำการขู่แล้วก็ทำร้ายนะครับสาเหตุเพราะเนื่องจากว่าไม่จ่ายค่าน้ำประปาแต่เขาก็มีบอกนะครับบอกว่าเอ๊ะจะจ่ายได้ยังไง400 บาทเนี่ยน้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้างครับ กล้องวงจรปิดภายในบ้านแห่งนี้ครับเป็นของนายสาครอายุ 44 ปีอยู่ในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่ฮะโอ้โหกำลังนัวกันเลยครับ นี่ฮะกำลังมีปากมีเสียงและทะเลาะวิวาทกันแบบนี้นะครับแต่คุณสาครเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ในบ้าน
ครับ
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชายกลุ่มหนึ่งครับเข้ามาในบ้านช่วง3 ทุ่ม
โอ้โห
ของวันที่ 6 กันยายนนะครับแล้วก็ซัดกันแบบนี้ฮะโอ้โหมันจะสู้ยังไงฮะ
อืมอืม
หนึ่งคนผู้ชายครับคุณสาคร จนกระทั่งถูกข่มขู่ถึงหน้าบ้านภรรยาและลูกเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเนี่ยก็ทำต่อหน้าภรรยาและลูกนะครับ
ครับ
จนสุดท้ายแล้วภรรยาของนายสาครต้องลงมายกมือไหว้ร้องขอชีวิตเลยอะ สาเหตุเพราะว่านายสาครเขาเล่าให้ฟังครับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยโทรศัพท์ไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้านโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านครับ บอกว่าเอ๊ะมีใบเสร็จค่าน้ำมาที่บ้านเนี่ย400 บาท แต่ว่าน้ำประปาที่บ้านมันไหลบ้างไม่ไหลบ้างผู้ใหญ่
อืม
แล้วทำไมค่าน้ำมัน400ได้ยังไง
ค่ะ
อืม
แล้วก็มองว่าค่าน้ำไม่ควรสูงแบบนี้ พอผู้ใหญ่บ้านและก็พวกนะครับมาถึงที่บ้าน ก็มีปากมีเสียงกันอย่างรุนแรงนะครับเขายืนยันว่าเขาจะไม่จ่ายค่าน้ำนะจนกว่าจะรู้สาเหตุว่าเอ๊ะทำไมมัน400น้ำมันไม่ไหลไหลบ้างไม่ไหลบ้างเพราะอะไร
อืม อืม
มิเตอร์เสียหรือว่าท่อน้ำมันแตก
ครับ
เลยทำให้ค่าน้ำมันสูงขนาดนี้ ก่อนที่มีปากมีเสียงกันก็ดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงขั้นลงไม้ลงมืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเลยครับ จากนั้นชายที่มาพร้อมกับผู้ใหญ่บ้านก็หยิบปืนที่พกมาด้วยเนี่ยออกมาข่มขู่นะครับสุดท้ายภรรยาเลยต้องยกมือไหว้ขอชีวิตเอาไว้ หลังจากเหตุการณ์นั้นก็สงบลงได้เนี่ยไหว้ขอชีวิตแบบนี้เลยครับอย่านะครับอย่าอย่าอย่าเนี่ยฮะ พอเหตุการณ์จบลงเขาก็เอาคลิปเนี่ยเข้าไปแจ้งความตั้งแต่วันที่ 12 กันยายนที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้เดือนอะไรครับพฤศจิกายน
ค่ะ
ครับ
วันที่ 11 ก็ประมาณร่วม2 เดือนนะครับ
กันยาตุลาพฤศจิกา2 เดือนเต็มอ่ะ
ไม่คืบหน้า
อืม
เหตุการณ์มันดูเงียบๆไปก็เลยติดต่อมายังทีมข่าวของเราครับทีมข่าวของเราก็เลยลงไปสอบถามเรื่องราวอีกด้านหนึ่งก็คือทางผู้ใหญ่บ้าน ที่อยู่ในคลิปเนี่ยครับแล้วก็เป็นคู่กรณีด้วยก็ปรากฏว่าลงไปบ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าอยู่นอกพื้นที่ยังไม่สะดวกชี้แจง นะครับ
ยังไม่สรุปชี้แจงอ่ะเดี๋ยวรอนะครับ รอทางผู้ใหญ่ชี้แจงเพราะว่าหลายคนเนี่ยเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็ตั้งคำถามว่าเอาละเรื่องของน้ำประปามันจะเป็นยังไงก็เรื่องหนึ่งก็ต้องไปตรวจสอบแต่ว่าด้วยในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านอ่ะอืม
กับความเดือดร้อนของลูกบ้าน
ครับ
ค่ะ
มันต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือ
ใช
ที่สำคั่ญ3 ทุ่มที่ไปเนี่ย
แล้วมีปืนนะถ้าเกิดทีมข่าวของเรานี่จะไปรอคำชี้แจงจากผู้ใหญ่บ้านต้องระวังนิดนึงคือท่านมีปืนด้วยนะ
มีปืน
ครับ
โอ้ตาย